หลังจากรับประทานอาหารแล้วนะครับ ชาวเกาหลีก็จะ ทาน ชาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟหลังอาหารนะครับ พี่เอส this is again please
โฮมิจา
เรียกโฮมินจานะครับ ครับอร่อยอร่อยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่เดินทางเข้ามาหลังอาหารก็อย่าลืม นะครับ รสชาติดีทีเดียวนะครับ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็หวานๆนะ คนเกาหลีชอบทีเดียวนะครับ เอาละครับ จากลาด้วยคลิปสั้นๆแค่1 นาทีนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ